ในยุคโควิดมันก็ยังสี่ละ ซ่อมแอม ไดโอดแต่
สวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้า
มาใส่ยังไง
มาเมียน้อยมาหาเหรียญ
มีเมียน้อยเมียใหญ่เว้ย
เมียน้อยได้น่ะ
แต่
นั่น
โอ้ คักนะเจ้านะ โอ้ย
จ้าที่เรียนเนาะ
สิไปใส่มาใส่ยะนี่
เมื่อรถมามันบ่ติด ที่ไปไต่เอื้องอยู่
อ๋อ ได้มาบ่ละอึง
บ้าน เจ้ากินอยู่อึ่ง
กินอยู่ครับอึงกินอยู่
โอ้ยว่าสิเอามาให้เจ้าอยู่
โอ้ยครับครับครับ โอเคนะครับโอเคครับยายเดี๋ยวผมซ่อมแอมไปเพิ่นก่อนเพิ่นเฝ้าเลยเดี๋ยวเฮาจังเว้ากันก็ได้ เพิ่นเฝ้าไปขายทุเรียนแอม นั่นเด้ทุเรียนเต็มรถนึงเจ้าบ่เห็นบ่นั่นมันหอมแล้วตัวนั้น
ลุยลุย ลุยบักทุเรียนก็มีนี่เฮ้ย
แอมนี่สำหรับไปขายทุเรียน
จ้า ไอ้ว่ากระราว่าเป็นตายอย่าว่าจะไปหาหลายชื่อแล้วว่าได้เลี้ยงนะ
สื่อเลขก็ถือให้อันนี้ครับนะเป็นที่ไดโอดเนี่ยนะไดโอดแตกนะครับนะมันเป็นอาการไฟไม่เข้านะครับตัวนี้
นี่มักจะ
ไดโอดแตกนะครับเราก็ดำเนินการนะครับ ไดโอดนะครับนะ
บ่ได้เลี้ยงตามเวียดผมเลยได้แม่น้อยมาน้ำเนาะ เฮ้ย มาเขาขาผมจะเข้าแล้ว
บ่ทันได้ใส่อันบักอะโหลซ้ำได้ยังนี่อันได้ขายล่ะนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนไดโอดนะครับเพื่อนๆนะ วันนี้มันค่อนข้างวุ่นวายพอสมควรนะเราขายทุเรียนนี่เลย
ฮะ
ฟ้ามัน ฟ้าแอม มันมีอยู่บ่
ขายของห่าง
โอ้ขายของห่างแล้วเอาเสื่อมมาเสื่อมมา แม่ค้ากำลังจะไปขายทุเรียนนะครับนะ จะดังไหมนะครับนะ
หมูนั่นไปตายอยู่พูนระหว่างอยู่บ้าน The Bluetooth
วุดบลูทูธมันว้าวได้เลย เสื่อมได้บ่ไป นี่จะไปขายทุเรียนกันนะครับ มีการติดตั้งลำโพงนะไม่ใช่ธรรมดานะครับนะ นี่คือรถขายทุเรียนนะครับ
อยู่ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวา สนจิตสนใจ
ในการ อันนี้เอายัดไปในนี่รถเนาะฝานี่บ่มีแล้วว่าขายของห้างแล้วว่าเลี้ยวแล้วได้นี่สั่นน่ะ
แล้ว
อุ้ยเลี้ยวแล้ว
ขั้นนึงเดียว
ไปเลย ปาด มีสองขั้นตัวนี้ ซ้อมซ้อมซ้อม ตัวนี้คือตัวที่สองเหมือนกันเลย ไดโอดแตกนะครับมันมองเข้าไปมันเห็นเลยนะครับมันแตกเลยนะเป็นไดโอดป้องกันไฟ มัน เรียกอะไรอะ กันไฟย้อนกลับย้อนอะไรมันนะมันมีอยู่ตัวหนึ่งอยู่นั่นนะ โอเคนะครับ เห็นมีแผ่นรองแผ่นอะไรเยอะๆเลยก็เปลี่ยนไดโอดเหมือนกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นงานเร่งหน่อยนะเพื่อนมัน แม่ค้าก็จะรีบ ไปขายของอะนะ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวผมแกะออกมาดูก่อนว่าเป็นตัวไหนนะครับนะ ก็คือลักษณะการเสียก็คือไดโอดมันแตก หล่นหายไปเลยนะครับนะ ตำแหน่งนี้นะครับ นะครับ ก็คือนี่มันอยู่นี่ หายไปหมดทั้งขาทั้งอะไรมันหลุดลงไปเลยนะครับ ก็คือไดโอดตัวนี้มันจะเป็นตัวป้องกันการต่อไฟผิดขั้วนะครับแล้วทีนี้ พอมันใช้ไปอย่างต่อเนื่องนานๆหน่อยมันจะร้อนนะร้อนแล้วมันก็ หลุดออกนะครับ นี่ครับเนี่ยใส่ตำแหน่งนี้ใส่ตัวใหญ่หน่อยนึง นะครับ นี่นะด้านล่างเป็นแบบนี้แล้วทีนี้ป้องกันการหลุดออกก็พับขาหน่อยนะครับพอดีมันผ่านการซ่อมมาแล้วอาจจะไม่ได้ใส่ พับขามันนะครับนะมันก็เลยเป็นแบบนี้ฮะมันก็เลยส่งผลให้ไฟ จากแบตเตอรี่ไม่สามารถที่จะเข้ามาในเครื่องได้นะครับ ผมก็ใส่ไดโอดแล้วล่ะนะครับ เพื่อนๆซ่อมตัวนี้ก็อย่าลืมดูไดโอดตำแหน่งนี้ด้วยนะครับนะ ยี่ห้อ NAYA นะครับ NAYA เขาบอกว่าถ้าเป็นภาษาปากีสใส่ไม้เอกด้วย NAYA นะครับ ว่ากันไปเนี่ยครับตำแหน่งนี้นะเพื่อนนะ มีไดโอดขาดอยู่นะครับ แต่ว่าเครื่องนี้หายไปเลยนะหลุดหายไปเลยนะ ถามว่าต่อตรงได้ไหมไม่สมควรนะครับ เพราะว่าในส่วนของไดโอดนี้มันจะเป็นตัวป้องกันการต่อผิดขั้วซึ่งมันมีโอกาสที่จะต่อผิดขั้วได้สูงมากนะครับ เพราะว่าใช้ในรถยนต์บางทีก็ไม่รู้ต่อสายไหนเป็นยังไงมั่วไปหมดเหมือนกันนะ ก็รีบไปขายของเลยครับเนี่ยต่อแล้วเดี๋ยวลองล้างวงจรหน่อยนึงแล้วก็ทำความสะอาดเป่าฝุ่น ไอ้พวกฝาพวกอะไรไม่มีครับไม่รู้หายไปไหนแล้วขายของห้างไปแล้วพวกนั้นนะ สงสัยมันร้อนมากเนอะ โอเคครับ เดี๋ยวค่อยลองเอาเดี๋ยวลองก่อนก็ได้ ที่แรกมันไม่มีไดโอดเลยเนี่ยไม่มีไดโอดเลยไม่เข้าแน่นอนในไฟนะ อันนี้เข้าหรือยังไม่รู้ เข้าแล้วโอ้เข้าแล้วนะครับ นี่นะ ดังหรือเปล่านะทีนี้ เราดูก่อนนะครับ ใส่ลำโพงมาต่อสักหน่อยนะ เป็นเครื่องขยายที่กำลังไม่ได้มากนะครับแต่ว่าต่อเข้าไปที่ลำโพงฮอร์นแล้วมันค่อนข้างที่จะดังแรงอยู่นะครับ การใช้งานเชื่อมต่อบลูทูธ โอเคนะครับใช้งานได้ดังแล้วนะครับผมทำความสะอาดแล้วก็ ขันน็อตแล้วก็ เอาเข้าไปในรถจบนะ นี่ดังแล้วนะครับเพื่อนๆดูลำโพงนะครับ
มันว่าเกมมันไม่ ไปนำมันไผ่อันบาที่มือนำนอ
เจ๋วจริงๆนะครับนะสุดยอดจริงๆพร้อมที่จะไปขายทุเรียนแล้วนะครับนะทุเรียนเต็มรถเลยนะ ทุเรียนเต็มรถเลยนะครับนะ ผมก็ซ่อมเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของแอม NAYA ลักษณะของไดโอดแตกนะมันก็มีเหตุผลอยู่แบบนี้นะครับ ก็คือ ในกรณีนี้ก็คือเครื่องขยายเสียงนะครับนะเครื่องขยายเสียงนั่น นี่ก็คือลำโพงนะโอ้ยมองงามเว้ย ลำโพงนะนี่นะ นี่ลำโพงฮอนนะนี่นะฮอนนะนี่นะ นี่เครื่องขยายเสียงนะครับนะ แล้วทีนี้มันจะมีการที่จะต่อไฟเข้ามาการที่จะต่อไฟเข้ามานี่ภาคขยายนี่ นะครับ มันจะมีไดโอดอยู่ตัวหนึ่งเนี่ยที่มันแตกไปที่วันเห็นนั่นนะครับ ปกติแล้ว12โวลต์จะเข้ามาตรงนี้ใช่ไหม12โวลต์เข้ามาโดยตรงนะครับแต่ถ้าต่อผิดขั้ว IC มันจะพังนี่ IC นี่ IC เนี่ย แล้วทีนี้เขาใส่ไดโอดไว้ นี่เลยเห็นไหม ไดโอดตัวนี้แหละครับ ป้องกันไฟผิดขั้วนะ นี่ป้องกันไฟผิดขั้ว เพราะว่ามันจะยอมให้ไฟ12โวลต์ทางขั้วนี้มาเข้ามาในเครื่องนะครับถ้าต่อผิดขั้วไฟก็เข้ามาไม่ได้ นะครับนี่เลย คุณสมบัติของไดโอดก็คือมันยอมให้ไฟผ่านตามลูกศรมันดีดูนะนี่ก็คือลักษณะของลักษณะตัวไดโอดจะเป็นแบบนี้ มันจะมีขีดอยู่นี่เนี่ยครับนะ นี่คือแอโนด นี่คือแคโทด แล้วทีนี้นี่คือสัญลักษณ์ ของไดโอดนะครับ นั่นก็หมายความว่า มันจะยอมให้ไฟไหลมาทางนี้ นะครับไหลมาทางนี้ตามลูกศรนะครับนะตามลูกศร ก็คือ บวกเข้านี้นี่ก็บวกออกมาทางนี้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเอา ขั้วลบ มาต่อเข้าไป สมมติว่าลบตัวนี้ไม่มีไฟเลยนะครับนะ0 โวลต์เลยนะนี่นะ0 โวลต์เลยนี่นะ เห็นไหมครับตอนนี้ถ้าบวก12 โวลต์เข้ามันก็จะต่ำกว่า12 โวลต์อยู่ 0.6 ก็ได้ 11 จุด อะไรวะ0 10.4 ใช่ไหม น่าจะใช่นะครับไฟมันก็จะต่ำลงแต่เครื่องก็ยังทำงานได้แต่ทีนี้ ถ้าต่อลบเข้ามาอย่างนี้ไฟก็ไม่เข้าเครื่องเลยเหลือ0 โวลต์เลยทีนี้ นี่ก็คือการใช้งานของในส่วนของไดโอด ป้องกันการต่อกับขั้วต่อผิดขั้วแล้วใช้ไปนานๆมาไดโอดตัวนี้มันเป็นไดโอดที่1 แอมป์นะครับ1 แอมป์1 แอมป์ ใส่เข้ามาในเครื่องนั้น1 แอมป์พอนานไปไดโอดมันก็ร้อนขึ้นร้อนขึ้นร้อนขึ้นแล้วมันก็พังนะครับแล้วมันก็ได้ซ่อมเหมือนเมื่อกี้นี่เองแล้วถามว่าใส่ไดโอดตัวใหญ่ขึ้นได้ไหมได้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 ใส่3 แอมป์ได้ไหมได้ได้ใส่10 แอมป์ได้ไหมได้ใส่20 แอมป์ได้ไหมได้ แต่ไม่ใส่ครับมันไม่พังโอเคนะครับช่างวิทย์ เลิงนกทาต้องจากไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะนี่ก็คือการต่อไดโอดในลักษณะของการป้องกันการต่อผิดขั้วแบบนี้เขาไม่ต้องใส่ฟิวส์ก็ได้ จบข่าวไปแล้วครับ